เออเรียบร้อยมิดเอี่ยมเสียม โอ้โหแต่ไม่โค้ไหมโอ้ เงี้ยล่อวะเนี่ย นี่นะฮะหลังจากที่เราเจาะไปตลอดแนวนะฮะ สุดแนวนู้น แล้วสุดแนวนี้แล้วก็อ้อมไปทางนู้นออกไปทางนู้นนะฮะ เราจะมาเดินดูแมคโคร ลงนี่กัน เสานะฮะเป็นเสาเข็ม ยาวสี่เมตรบ้างห้าเมตรบ้างนะฮะ เป็นเสาที่เขาตัดแล้วนะฮะหัวตัด ตัดเสร็จแล้วนะฮะ เอามาลง นี้ก็เอามาลงตรงนี้ผมเจาะไปสี่เมตรห้าสิบนะฮะ ต้นนี้มันเจาะไม่ลงนะฮะเจาะไม่ลงในติดพวกหินพวกเศษไม้ โอ้มันโซ่ไงฮะ <laughs> ติดหูพอดีจะโซ่มันมา มันขับโพด มันนี่เสากับพอดีเป๊ะไปเนี่ย ไอ้ตรงนี้ในติดพวกเศษไม้พวกเศษปูนครับ เจาะบนในนี้ทั้งแถวเนี่ยแถวไปแถวกลับดิมีสองต้นมาลง ฟังคุณมีต้นหนึ่งมาลง ท่านี่ก็ต้นเดียวนี่แหละ แจ้งแจ้งแล้วล่ะแจ้งแจ้งหัวหน้าแล้วหัวหน้าว่าดูอย่างนั้นตัดออกก็ได้ ใช่ว่าสิมาขุดมันก็บ่แม่นอ่ะนะเพิ่งแล้ว <laughs> ครับเดี๋ยวก็เมียแล้ว มึงฟ้าฝนกะทิมาแล้วนี่มืดมาแล้วนี่ ฝังแมงข้าวโซเลย <laughs> ทีมโซเลยเนาะ <laughs> อยากหลายเลยโซเส้นใหญ่ผม
มันแน่นโพดก็ได้
เออโอ้มัดรวมๆนิดนึงวะรวมหลายก็ไม่ได้แต่รถหัวจะของอีก คือแล้วคือแล้วนั่น ระวังมือเด้อระวังมือเด้อ ถึงคำพอดีมั้งน่ะสุดพอดี สุดพอดี กดพอดีลงพอดี เออเรียบร้อยมิดอิ่มซิม โอ้โหแต่มันโค้ไหมโอ้ เงี้ยล่อวะเนี่ย เอาละเอาละโหดโหด เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเกาหูแล้วไปย้อนแล้วเอามือเอามือค้ำไว้เอามือดันไว้แล้วพอพอโซ่ปุ๊บมืออยู่เลย มันดิลงปุ๊บเลยดอก ต่อเฮ็ดอยู่พัทยาหรอวะ เสาสามเมตรผมเจาะห้าเมตรเนาะ ให้มันลงข้างล่างแม่โคจะไปขุดลงข้างล่างเขาว่า มันนี่ลงไปได้แล้วมันค่าโซ่ค่าสเตย์มันเนี่ยมันบ่ได้ ก็เลยก็เลยเอาคนหนึ่งดันไปแห้งนะดันไปแห้งแล้วก็ดึงโซ่ได้เพื่อกับดันปุ๊บไหลลิบเลย ต้องเอาสั้นไป ให้เราเกาะหัว เกาะหัวมาแล้วก็มาห้อยไว้ เกาะหัวแล้วมาห้อยไว้เอานะ ไหลลึบเออ โหดแท้วะ ไม่พยายามเข้าไปใกล้ได้เลยจริงๆเขาเสียวกัน ระวังเด้อระวังเด้อ พอดีเป๊ะ นี่เคาะประเดี๋ยวนั่น แม่งมีอิ่มซิม
เข็มใช่ไหม
อือฮึ
เข็มมันพอดีครับ
อือฮึ เอายังมาพ่ออีก ไปครับไป เอาแค่นี้แหละฮะวางมันแต่นี่มายาวเลยนี่ครับ สุดนี่ ไปครับกลับบ้านแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ ลากันตรงนี้แล้วฮะ ไปแล้วฮะสวัสดีครับ